สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ หากยังพอจำกันได้เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผมเคยนำเสนอข่าวเกี่ยวกับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนหนึ่งค่าย ที่เป็นสตาร์ทอัพหน้าใหม่อย่าง Hyperion ไปแล้ว และในวันนี้ Hyperion ก็ได้เผยโฉมรถคันแรกของค่ายออกมาให้ได้ชมกันแบบเต็มๆเป็นที่เรียบร้อย โดยมาในนาม Hyperion XP-1 สำหรับ Hyperion XP-1 นั้น ถือเป็นรถยนต์ซุปเปอร์คาร์คันแรกๆของโลกที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮโดรเจน ซึ่งทางค่ายได้กล่าวว่า XP-1 คันนี้เป็นการตกผลึก และผ่านกระบวนการการพัฒนา วิจัยและทดสอบของระบบขับเคลื่อนไฮโดรเจนมากกว่า สิบ ปี จนได้เกิด Hyperion XP-1 ขึ้นมา สำหรับการออกแบบภายนอกนั้น ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยคิดไว้ว่าการออกแบบจะมาในแนวล้ำยุค แต่เมื่อได้เห็นดีไซน์รถคันจริงนั้น มันเกินสิ่งที่คิดไว้ไปมาก เพราะตัวรถนั้นดูเหมือนยานอวกาศมากกว่าที่จะเป็นรถยนต์ทั่วไปที่วิ่งบนท้องถนน ซึ่งดีไซน์ที่ได้เห็นนั้นถูกออกแบบโดยอ้างอิงตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อที่จะให้รถสามารถรีดสมรรถนะและประสิทธิภาพออกมาได้อย่างสูงสุด ทั้งในด้านความเร็วและการเข้าโค้งที่ความเร็วสูง โครงสร้างของตัวรถนั้นทำจากวัสดุคาร์บอนไทเทเนียม และช่วงล่างแบบปีกนกอิสระคู่อัลตราไลท์ที่ทำจากอลูมิเนียมอัลลอยน้ำหนักเบาพิเศษ ทำให้ตัวรถนั้นมีน้ำหนักเพียง หนึ่งพันสามสิบสอง กิโลกรัมเท่านั้น ด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้น ทางค่ายไม่ได้เผยรายละเอียดอะไรออกมามากนัก แต่มีการเคลมว่า XP-1 จะสามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน สองจุดสอง วินาที และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยไฮโดรเจนหนึ่งถังสามารถพารถไปได้ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเลยทีเดียว เรียกว่าเติมเชื้อเพลิงครั้งเดียวขับเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่ได้สบายๆเลยครับ ส่วนการเติมเชื้อเพลิงนั้นสามารถเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนได้เต็มถังในเวลาไม่เกิน ห้า นาที ซึ่งใกล้เคียงกับเวลาในการเติมน้ำมันนั่นเอง สำหรับ Hyperion XP-1 นั้น ทางค่ายระบุว่ามีแผนจะเริ่มผลิตในปี สองพันยี่สิบ นี้ โดยจะเป็นการผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา และจะมีการจำกัดจำนวนไว้ที่ สามร้อย คันเท่านั้น โดยลูกค้าสามารถเลือกการตกแต่งออปชั่นได้เอง ซึ่งโฆษกของค่ายยังได้บอกอีกว่า รถที่เราได้เห็นนั้นไม่ใช่รถต้นแบบ แต่จะเป็นรถที่ผลิตจริงเพื่อจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ส่วนในด้านราคาจำหน่ายนั้น Hyperion ยังไม่ได้บอกว่าจะตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ บอกแต่เพียงว่าตัวรถจะมีราคาพอๆกับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ค่ายอื่นๆ ที่มีประสิทธิภาพในระดับเดียวกัน ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ ว่าเจ้ารถยนต์ซุปเปอร์คาร์พลังงานไฮโดรเจนคันนี้ เมื่อเข้าสู่รายการผลิตจริง และส่งมอบให้กับลูกค้าแล้ว จะเป็นที่น่าพอใจมากน้อยแค่ไหน และขุมพลังงานขับเคลื่อนไฮโดรเจนนั้นจะสามารถแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาเสนอให้ได้ชมกันอีกครั้งครับ
Start sequence initiate. Three Flight, Roger. Sequence, stand by. E COM, looking good, flight. Stand by for mode one Charlie. Stand by for mode one Charlie.
The Hyperion X P one. Space technology for the road.